ทุ่มสุดตัวก็เมื่อคืนนี้แม่บอกว่าเติ้ลเมายากินเติ้ลบอก หนูมียากินแล้วหนูหายแล้วแม่จะให้ยากินยาบอกอ่ะยาอะไรกินไปเถอะหนูกินไปเถอะเผื่อมันจะ เผื่อมันจะหายแล้วเมื่อคืนให้ยาเติ้ลไปสองเม็ดก็เติ้ลบอกนี่แก้อะไรให้กินเออน่ากินว่าเป็นยาเดี๋ยวก็หายไปเองแหละ เติ้ลก็เป็นหวัดนะคะ วันนี้แจ้งเลยค่ะไม่มีไลฟ์สดนะคะสองวันเพราะว่าไลฟ์สดทุกเจ้าติดงานหมดนะคะ ดูจนโทรศัพท์ตกใส่เจ็บเจ็บจริงค่ะนะคะวันนี้จะไม่มีไลฟ์สด เอ่อ ให้ผู้ชมได้ดูนะคะหยุดสองวันค่ะ หยุดจริงค่ะ อันนี้จริงๆนะคะ อะไรนะ จะพาแม่ไปอยู่คณะแม่ไป <laughs> อ๋อค่ะค่ะนะคะวันนี้แจ้งเลยค่ะไม่มีไลฟ์สดสองวันนะคะเพราะว่าเขาติดงานหมดแล้วนะคะ ว้าวุ่นเลยทีนี้ นอนไม่หลับแน่จริงค่ะ <laughs> เออ หนูไหวอยู่แล้วอดชมเลยจริงอ่ะไม่มีจริงๆเพราะเมื่อคืนคุยยิ้มใหญ่แล้วว่าเออแนกถามพี่มีทีมอื่นไหมไม่มีติดงานหมดนะคะวันนี้งานเยอะ เป็นอาทิตย์แรกของการ ทอดกฐินตามวัดต่างๆนะคะลิเกก็มีงานเยอะแต่เหมือนว่าเขาหายิ้มใหญ่ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะคณะเก่านะคะ ยังยังไม่ได้ชิมเลยค่ะแต่เอามาเก็บไว้บ้านมันมันมันไม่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 เสียอยู่แล้วนะคะ อ้าวเขาเตือนเรื่องอะไรอีกแล้ว อืม ขยันเตือนจริงๆ ไม่มีค่ะหาแล้วไม่มีนะคะ ลงแล้วขึ้นใหม่ ลองไม่ลงดิ สวัสดีต่อตอนะคะช่วยให้ดอกกุหลาบช่วยขอจีบขอจอขอใจกันด้วยนะคะต่อตอน่ารักไอเลิฟต่อตอค่ะ แม่ตั้งเองเลยค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ได้หรอกค่ะเอามือถือไลฟ์เดี๋ยวภาพไม่สวยก็เข้ามาติกันอีกนะคะภาพไม่ดีเลยไม่นั่นเลยไม่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าอยากดูก็ขับรถไปแล้วลพบุรีด้วยกันนะคะไปไปเจอกันลพบุรีแล้วป่านนี้ยังออกทันนะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะขอบคุณทีมขอจอขอใจนะคะ เอฟ ซี ใช่ไหม <laughs> จริงนะคะ มาค่ะมาค่ะคืนนี้ไปเจอกันลพบุรีไม่มีไลฟ์สดนะคะไม่มีจริงๆด้วยค่ะ ไปลพบุรีกันนะคะคืนนี้ งอนไม่ได้ค่ะเพราะแม่หาไม่ได้จริงๆนะคะเขาติดกันทั่วประเทศไทยเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวพอเราเอาโทรศัพท์เราไลฟ์เองก็อุ้ยขอบคุณป้านีแกงใต้เริ่มส่งดอกกุหลาบอีกแล้ว เดี๋ยวพอเรา โทรศัพท์ไลฟ์ก็เอาอีกภาพไม่ชัดสะดุดเสียงไม่ดีฟังไม่รู้เรื่องซูมอีกหน่อยไปอีกนิดก็ขนาดยิ้มใหญ่ไลฟ์ยิ้มใหญ่ยังโดนดูเลยภาพไม่ชัดกระตุกเศร้ากระตุกไม่กระตุกคุณก็ว่าเขากระตุก นะคะหยุดไลฟ์สองวันค่ะ ไม่รู้ค่ะว่าเล่นเรื่องอะไรยังไม่ได้ถาม เจ้าภาพเลยนะคะ แมงกะบี้แม่ไม่มีเบอร์ติดต่อเขาอะค่ะ ไปค่ะ ไลฟ์ข้างฉากแม่ขอให้ <laughs> ใจจะขาดสองวันดีกว่าไม่ได้ดูเข้าใจค่ะคือทุกคนก็เออแม่ไลฟ์น่าจะได้ดูแต่พอเราไลฟ์นะนะมาพนันกันไหม อ่า ภาพไม่ชัดเสียงไม่ดีกระตุกอ่าภาพสะดุดไม่ดีเลยแต่อย่างงานอย่างนี้อีกนะคะเชื่อดิ ไลฟ์ต่อๆเลยค่ะ มันเป็นซะอย่างนั้นนะ อืม เพราะว่าหาทั่วเลยค่ะหาไม่ได้นะคะ อืม แล้วคนช่างตินะแต่ชอบเข้ามาดู ชอบเข้ามาดูชอบเข้ามาตำหนิติติง จดดูจริงๆค่ะใช่ใช่เพราะหาไม่ได้จริงๆนะคะ หาไม่ได้จริงๆด้วยสองวันเลยอะค่ะ มันไม่ได้ไม่ได้นั่นนะคะเขาติดงานกันหมดจริงๆติดกันทั่วเลยอะ สัญญาว่าจะดู <laughs> เราเข้าใจค่ะว่าคุณดูแต่คนอื่นเนี่ยดิคะ เออแล้ววันหยุดอะแม่ อืม บางทีนะเมื่อวานนะคอมเมนต์มาภาพสะดุดไม่เห็นยอดคนดูไม่มีเสียงเราก็นั่งดูมันก็ดีเนี่ยแล้วทำไมเขาเขาเป็นอะไรเป็นที่เขาแล้วไม่ได้เป็นที่เราแล้วเออนะคะ <laughs> ลงแดง ไล่เถอะค่ะ ใครบ่นบล็อกได้เลยแม่